สวัสดีครับ วันนี้ มีโม่งน้อยเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่นะครับ รถปีศูนย์แปดนะครับจุดศูนย์เก้า เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เลย ทำเป็นปีสิบสี่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ออโต้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ภายใน จัดเต็มแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ นานๆมาทีครับออโต้ แม็ก ซี อี สามเจ็ดครับ อันนี้ก็มีปั๊มแล้วนะครับใส่ปั๊ม เป็น ตัว สร้างนะครับปั๊มสร้างแมมโบ้นะครับ ภายในก็เป็นเบาะคัสตอมนะครับ ภายในก็เรียบๆนะครับมีไฟวิ่งนะครับ เบาะหมุนได้นะครับเบาะหมุนได้ แอร์ไมโครบัสนะครับใส่แอร์ไมโครบัสหน้ามาแล้ว เบาะก็เป็นหกตัวเลยนะครับข้างหน้าด้วย สภาพคอนโซลก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับตรงรุ่นนะครับได้พวงมาลัย Fortuner ครับ ใครหาออโต้อยู่ตอนนี้ราคาแรงนะครับแต่ก็จบอะครับออโต้ เบาะก็ครบนะครับ ภายนงภายใน ประตูดูดแล้วด้วยนะครับ สวยครับคันนี้ช่วงลงช่วงล่างก็ครบแล้วครับ มีช่วงล่างแล้วขับนิ่มๆเลยใช้ในครอบครัว ตัว จี แอล แท้นะครับเป็นตัว จี แอล แท้นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ข้างหลังก็ขนของ ขนของได้นะครับ สวยแบบเรียบๆนะครับแต่งแบบเรียบๆโซนภายในจะเป็นโซนสีเทานะครับ สีเทา มีไฟ สีขาวสลับฟ้านะครับ เรียบๆเลยคันนี้ ของไม่ดีแบงค์คนเดิมไม่มาแนะนำหรอกครับ ขับนิ่มช่วงล่างก็มีคันนี้ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ ราคาตั้งอยู่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ สองแสนสองหมื่น บาท จะผ่อนตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ อยู่ที่ ห้า ปีนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท ห้า ปีนะครับ ออโต้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เห็นลูกค้าถามออโต้กันเยอะนะครับ คันนี้เข้ามาปุ๊บผมรีวิวให้เลยครับ สวยครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไปเติมมันอย่างเดียวเลยคันนี้ ใครหาอยู่ก็รีบนะครับ รีบๆมานะครับ ออโต้ หายากนะครับ ออโต้ ครบหมดแล้วครับ กระจกก็บานเต็มแล้ว กระจกบานเรียบแล้ว
ด้วยความ
พวงมาลัยฟอร์จูเนอร์
อืมวันนี้วันอะไรวันพฤหัสวันพฤหัสครับต้องแอนตี้เฮิร์ตกันหน่อยโอ้
เบาะก็ครบ
ครับแต่ว่าเราจะเยียวยาความเด้วยกัน
ตัวจี แอลแท้นะครับ
ติดตามชั่วโมงหน้ากับแจ็ค
มาชมตัวจริงได้นะครับ ที่เต็นท์ได้เลยครับ โทรหาผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หก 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 สี่ สอง แบงค์คนเดิม วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวทีละคันเลย ออกมาทีละคันทีละคัน ถ่ายรวมๆก็คนก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ บางคนก็ลืมนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายทีละคันทีละคันเลยนะครับ วันนี้ก็เอาออโต้มาลงให้ก่อนนะครับ อันดับแรก หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เงินสดลดได้นะครับ มาคุยกันหน้า หน้ารถได้เลย ถ้าจะไฟแนนซ์เริ่มต้นดาวอยู่ที่ สองแสนสอง นะครับ สองแสนสอง จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ห้าปี รีบๆ มารับไปดูแลนะครับ คันนี้หล่อจริง จบจริง เติมมันขับได้เลยครับ วันนี้แบงค์คนเดิมก็มารีวิวให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ